<laughs> ใช้ชีวิตโสดอยู่คนเดียวก็ต้องมีความสุขใช่ไหม ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลย โครงการ Premio Condominium บนถนนแจ้งวัฒนะ <laughs> เริ่มต้นด้วย type แรกกันก่อนนะครับ ห้องนอนขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร พบกับความสะดวกสบายและความอบอุ่นใน comfy luxury อันเป็นเอกลักษณ์ของ Premio เอ่ยทักทายคุณตั้งแต่ก้าวแรก ด้วยองค์ประกอบใน modern classic ที่จัดทุกพื้นที่การใช้งานอย่างคุ้มค่า เริ่มต้นที่ห้องแรกสำหรับพื้นที่ใช้สอยห้องครัวสำหรับพัก หนึ่งถึงสอง คนได้อย่างสบายเลยครับ สามารถติดตั้งตู้ built-in ซิงค์ทำความสะอาดและเตาไฟฟ้า เข้าเซตได้อย่างลงตัว และสามารถใช้พื้นที่ในการทานอาหารได้อีกด้วยครับบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ อยากจะอบขนมแสนอร่อยหรืออยากจะปลูกต้นไม้รักโลกให้สบายตาก็ทำได้เช่นกัน ในส่วนของห้องรับแขกตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกเซต built-in ได้ตามแบบตัวอย่างได้เลย มีให้เลือกหลากหลาย ตามความชอบของผู้อยู่อาศัยอยากจะแขวนหมวกแยกส่วน หรือแม้แต่ห้องน้ำเดี่ยวแยกเป็นสัดส่วนทั้งโซนเปียกและโซนแห้ง พร้อมทั้งฝักบัวเล็กและฝักบัวใหญ่ ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม เรามาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันบ้าง ก็สามารถเสริมเตียงที่นอนตู้เสื้อผ้า หรือชั้นวางทีวี เพิ่มเติมเพิ่มอำนวยความสะดวก สามารถแขวนเสื้อผ้ากับตู้เสื้อผ้าในสไตล์ที่เป็นคุณพรมน้ำหอมก่อนออกจากบ้านสักเล็กน้อยก็เพิ่มเสน่ห์ไม่เบา หรือแม้แต่จะพาเพื่อนมาดินเนอร์ที่บ้านก็สามารถต้อนรับเพื่อนได้อย่างไม่อายใคร และก็มาถึงห้องนอนขนาดใหญ่กันบ้าง ตามเข้ามาดูเลยครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอย type two มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ก็อยากจะนั่งจิบกาแฟอ่าน magazine เสพสาระความรู้หน้าทีวีในยามเช้า ก่อนออกไปทำงานก็ชิลกับบรรยากาศที่ฟินเวอร์ ห้องนอนเล็กสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยที่มีครอบครัว ก็สามารถให้สมาชิกในบ้านนอนได้แถมยังมีมุมอ่านหนังสือ หรือจะแปลงเป็นอีกหนึ่งห้องนั่งเล่นก็ได้เช่นเดียวกันครับ ห้องน้ำก็มีขนาดกว้าง มีทั้งแบบโซนเปียกโซนแห้ง แยกส่วนเช่นเดียวกันสำหรับสาวๆคนไหนที่มีเสื้อผ้าเป็นจำนวนมาก ก็สามารถใส่ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย นอนพักผ่อนข้างในว่าสะดวกสบายแล้ว อยากจะไปนั่งเล่นอ่านหนังสือ หรือคลายเครียดริมระเบียงก็บอกเลยว่าที่นี่วิวดีมากๆเลยครับบรรยากาศคนรักธรรมชาติอยากจะบอกว่าห้องไซส์นี้เขามี air conditioner ให้ไปเลยทุกๆ สาม ตัว แถมยังมีช่องใส่เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ ตอบโจทย์คนชอบคอนโดสุดๆ ในส่วนของห้องครัวก็มีพื้นที่ใช้สอยในการทำอาหารทานเอง หรือทานกับคนที่รู้ใจของคุณก็รู้สึกประทับใจไม่เบา ในส่วนของความปลอดภัยที่นี่มีหลายระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่รหัสการใช้กุญแจ หรือแตะด้วยการ์ดก็มีบริการเพียบพร้อม ราคาเริ่มต้นที่ สอง ล้านต้นๆ ฝากไว้ด้วยกับโครงการ Premio Condominium แจ้งวัฒนะ สิบสอง แยก สอง แล้วพบกัน